แบบมันยิงเข้ามืออะ แต่กูก็สุดท้ายกูก็ชอบสีเขียวเหมือนเดิมเดี๋ยวกูบายให้ บายแล้ว สวย โดนปะวะเมื่อกี้
One enemy remaining.
อยากลองของวะน้องก็คือ68สวยขอบคุณ เพจสวยมาก เอ้ยเอ้ย เอ้ย สุดยอด เอ้ย เอสเอส โอ้
Last player standing. One enemy remaining.
อยากเข้าน้ำมาตอนนั้นอยากตายแล้ว
One enemy remaining.
รอสุกให้คม
การเลยเก็บเก้าอี้เลย
จะเดินมา
ลองมาเลงข้างเฮเว่นได้มันจะรู้มันต้องรู้แน่นอน แฟลช
สวย
โอ้
รอสู้รอสู้
I know exactly ไปเข้าไปเลยอ่ะ
ใครตาย
กูเห็นแขนต้นตีนี่ เฮ้ย ไป โอ้ยเศษ120 โลหิวแล้ว
One enemy remaining.
มาก โอ้
ว่าอย่าซ้อนกันนะตัวอย่าซ้อนกันนะเดี๋ยวกู
เฮ้ย
เฮ้ยเชียงรายดิยาละคมไง
โคตรคมโปรเฮียแฮกเกอร์ไอ้สัส
เฮ้ย
แต่เราเองก็ทำไม่ได้
ตอนนี้บี
เธอเชื่อว่าทุกปัญหาจะมีซาตาโอ้
ก็ปากมันพาไป
เอเวอร์ติงกับอยู่
ลบ
หน้าหลัง
ใจฉันไม่รัก เธอฉันเธอไป ติง
เอ้ย
ติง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 
เหมือนเดิม อย่า ดูฮอยอยู่ เออมันทีพอดีเดียว กูชาร์จแฟลชกูมองไม่เห็น ไปฮอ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 
พี่ไก่พี่หลุดอยู่ในฮอ
ที่ดักก้อน
Spike down A.
แซดของมึงชื่อนะแซดเลยนะ เขียนไงอะแซดแซดอะไรอะ ZNET เป็น fake ด็อกเตอร์เพนซี่แม่ง <laughs> fake ด็อกเตอร์เพนซี่ โจ๊กโซวาโกเจส
Spike down mid. One enemy remaining.
ไปสไปร์เหรอเพื่อน เดินข้ามสไปร์เลย เหลือว่ามึงเนี่ย I have spike ไม่มีใครเหลียวแลเป็นที่กูเลย น่าสงสาร เฮ้ย กูก็เลยคิด เออ เก็บตังค์ไว้ดีกว่า เดี๋ยว รอเป็นซี่ วันต่อไปมันมาเลย
Down A.
กูว่าอาร์จิกสีเหลืองน่าจะไปเล่นคู่กับพามได้นะ ไอ้พามสีเหลืองดำอ่ะ
One enemy remaining.
สวย เฮ้ย นีออนโลนะ โดนกูเป็นที่เข้าหัวไป เฮ้ย เดี๋ยวกูช่วย
Enemy remaining.
เอ้ยสวย
Spike down A.
โอ๊ยตกใจ เฮ้ย มี
อุ้ยมันเหมือนจะมีแฟงอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เว้ย
ไอ้เหี้ย
อ้าวตายหมดเลย
แหลมแหลม
One enemy remaining.
แหลม
Last player stand.